พรรคก้าวไกล ยังบ่ทันได้เป็นรัฐบาล ก็มารีดไถประชาชนพอแห้งแล้วพี่น้อง ขอแรงประชาชนทุกท่าน ช่วยบริจาคให้ พรรคก้าวไกลคนร้อย นะ นี่เพิ่งเริ่มต้นนะมันเอาหลักร้อย เด้อ ต่อไปข้างหน้าเพราะมันได้เป็นรัฐบาลมันก่อตั้งรัฐบาลได้ แล้วมันได้ตำแหน่งของอัน หยังอะรัฐมนตรีน่ะ มันสิเอาหลายปานใด นี่ขนาดมันยังบ่ได้เป็นได้นี่มันยังมีนโยบาย ขอรับบริจาคแล้วมันรีดไถเจ้าตั้งแต่มันทันได้เป็นเด้อเด้อจ้ะ อืม นั่นละ โอ้ยเว้ามาแล้วกูก็คันดาก เดี๋ยวเกาดากจะเข้ากัน <laughs> กูไม่อยากคิดถึงเบื้องหน้า ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ย กูบ่ได้เลือกกูจี กูจะเดือดร้อนน้ำบ่เนี่ย กูว่ากูต้องเดือดร้อนน้ำแน่นอนแหละ เนาะ กูคงหลีกเลี่ยงบ่ได้อะชะตากรรมเนี่ย นะ แต่มันเกิดอีหยังขึ้นชะตากรรมเนี่ยกูคงจะหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก นะ รัฐบาลลุงตู่ บ่มีมาขอรับบริจาคเลยจ้ะ นะ มีแต่ให้กับให้ ให้สวัสดิการรัฐ ให้เงินผู้เฒ่า ให้เงินคนท้องคนพิการ บ่เคยมาขอรับบริจาคเงินเฮาแล้วเอามาให้เฮาดอก นะ อย่างนี้เขาเรียกว่า อัดยายซื้อขนมยาย เด้อ เออ บ่คิดจะไป บ่คิดจะหา บ่คิดจะหาเงินหรืออย่างไรบ่ เออขอเงินเฮาแล้วเอามาคืนให้เฮาอะนะ
โอ้ยเขามีเขามีสู้ซก
โอ้ชูซก
อืม
เออแม่สงสัยรัฐบาลนี่ของซูชก โอ้สงสัยนับถือซูซกว่ะ เออคือเอื้อยข่อยว่าล่ะ นะขอบริจาคอย่างเดียว อะไรเนาะ โอ้บ่ สมองบ่เคยคิดจะพัฒนาเลยโน โอ้ เอาละซุ่มเจ้าเตรียมโต ซอยเหลือพรรคที่เจ้าเลือกขึ้นมาเด้อ อืม อ่อนใจแล้วค่อยค่อยรู้สึกว่า ตอนเนี้ยนะ ค่อยมองเห็นอนาคตของประเทศไทยแล้ว ว่าจะเป็นจังใดอ่ะ ซุมเจ้าจะบ่ได้รับความช่วยเหลืออีหยังตามคำที่เขาเว้ามาดอกนโยบายทั้งหลายแลที่เขานั่นมาดอก พอเริ่มต้น เจ้าก็ต้องเสียเงินกันล่ะ แล้วเจ้าคิดดิว่าเจ้าจะได้เงินจากเขา เอาส่วนไหนคิดจ้า เออจะเอาส่วนไหนคิด นะ ขอเงินเรา พี่น้อยขอตังค์แน่ร้อยหนึ่งอ่ะค่อยให้เจ้าร้อยหนึ่งเพราะป่านนั้นแหละหนูว่าเนาะขอเฮาร้อยเอาขึ้นเลยครับแล้วเอามาให้เฮาเอาเงินเรามาให้เราอะนะอืมบ่เป็นหยังดอก <laughs> ค่อยค่อยได้ผลประโยชน์เพราะข่อยบ่แม่นติงบักสมข่อยบ่แม่นติงเก้าไก่ซุ้มเจ้าต้องบริจาคเงิน แล้วเอามาให้ข่อยกับแม่ข่อย
เพราะว่าหมูข่อยเป็นติงลุงตู่
เพราะทุกข่อยเป็นติงลุงตู่ทุกข่อยบ่บริจาคจ้าทุกข่อยจินั่งรออานิสงส์จากซุ้มเจ้าแล้วล่ะเด้อจ้า แล้วข่อยก็ขอภาวนาให้เจ้า ซุ้มเป็นติงของก้าวไกลนะซอยพยุงก้าวไกลให้บรรลุคำปราศัยทั้งหลายคำอภิปรายทั้งหลายนะ ที่เขาอันจะเฮ็ดเพื่อประชาชนคนไทย นะอย่าถิ่มเขาเด้อคอยจีตั้งตารอคอยอานิสงส์เงินบริจาคจากซุ้มเจ้า นะจ้าขอให้ซุ้มเจ้ามีเงินบริจาคกันหลายๆเด้อจ้าเฮ็ดงานมือละสองร้อยแปดสิบก็อย่าลืมบริจาคให้ก้าวไกลหนึ่งร้อยเฮ็ดงานเบิดมือกลางแดดแบกหามนะจ้าส่วนจะได้เงินร้อยน่ะ